Thailand Vaccine ChulaCov19 วัคซีนรุ่นแรกของไทย ประเทศไทยกำลังจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่สามารถผลิตวัคซีนได้ด้วยตัวเอง เป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันนั้นเรากำลังเผชิญวิกฤตการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 หลายประเทศก็เผชิญปัญหาที่ประชาชนติดเชื้อลุกลามบานปลาย เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมตามมามากมาย วิธีการเดียวที่สามารถจะหยุดยั้งวิกฤตนี้ก็คือ การให้ประชาชนมีภูมิคุ้มกันต่อไวรัส โดยการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด-19 หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าแล้ววัคซีนโควิด-19 มีกี่ชนิด มีอะไรบ้าง และไทยเรากำลังจะผลิตวัคซีนชนิดอะไร ผู้เขียนบทความนี้ก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลมาดังนี้ครับ ซึ่งวัคซีนป้องกันไวรัสโรคโควิด-19 ในปัจจุบันนั้นมี 4 ชนิดด้วยกันได้แก่ 1. วัคซีนชนิดสารพันธุกรรม mRNA วัคซีนในกลุ่มนี้ใช้เทคโนโลยีใหม่ ย้ำนะครับว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ เป็นเทคโนโลยีในการผลิตวัคซีนที่ใหม่ที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันนั่นเอง วิธีการก็คือสังเคราะห์สารพันธุกรรม mRNA ที่เฉพาะเจาะจงกับเชื้อไวรัส วัคซีนนั้นจะทำหน้าที่พา mRNA เข้าเซลล์ และกำกับให้เซลล์ผลิตสารโปรตีนสไปค์ของเชื้อไวรัส ซึ่งโปรตีนนี้จะกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้สร้างแอนติบอดีขึ้นมาอย่างต่อต้านเชื้อ พูดง่ายๆก็คือวัคซีนประเภทนี้จะเข้าไปเปลี่ยนรหัสทางพันธุกรรมของเราให้สามารถผลิตโปรตีนที่สามารถต้านไวรัสได้นั่นเอง วัคซีนที่มีใช้ในปัจจุบันได้แก่ วัคซีนของบริษัทไฟเซอร์และโมเดอร์นา จากข้อมูลในปัจจุบันนะครับ วัคซีนชนิดนี้มีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคได้ประมาณถึง 95% ป้องกันการป่วยรุนแรงและป้องกันการเสียชีวิตได้ที่ 100% วัคซีนของบริษัทไฟเซอร์ควรได้รับการฉีด 2 เข็มเข้ากล้ามเนื้อห่างกัน 3 สัปดาห์ ส่วนวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาควรได้รับการฉีด 2 เข็มเข้ากล้ามเนื้อห่างกัน 4 สัปดาห์ 2. วัคซีนชนิดใช้ไวรัสเป็นพาหะ วัคซีนในกลุ่มนี้ใช้ไวรัสมีชีวิตหรือเชื้อเป็นที่สามารถตัดแต่งพันธุกรรม เช่น ไวรัสอะดีโน โดยนำมาดัดแปลงพันธุกรรมให้ไม่สามารถแบ่งตัวได้ และใส่สารพันธุกรรมของไวรัสโควิด-19 ติดไปด้วย เมื่อนำมาฉีดไวรัสพาหะเหล่านี้จะเลียนแบบการติดเชื้อตามธรรมชาติ โดยกระตุ้นภูมิคุ้มกันทั้งระบบให้สร้างแอนติบอดีต่อไวรัสโรคโควิด-19 ตามสารพันธุกรรมที่ใส่เข้าไป อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นวัคซีนที่ไวรัสอะดีโนไม่แบ่งตัว แต่ก็ยังจัดเป็นไวรัสที่มีชีวิตเมื่อเข้าสู่ร่างกาย จึงยังไม่แนะนำให้ใช้ในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างมาก จนกว่าจะมีข้อมูลที่ชัดเจนมากกว่านี้ ปัจจุบันวัคซีนชนิดนี้ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายก็จะมีอยู่ 4 แบรนด์ได้แก่ ไวรัสอะดีโนของชิมแปนซี โดยบริษัทแอสตราเซเนกา มีประสิทธิภาพป้องกันอาการประมาณ 70-80% ป้องกันการเสียชีวิตได้ 100% ไวรัสอะดีโนของมนุษย์สายพันธุ์ 5 โดยบริษัทแคนซิโนไบโอ มีประสิทธิภาพป้องกันอาการประมาณ 60% ไวรัสอะดีโนของมนุษย์สายพันธุ์ 26 โดยบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน มีประสิทธิภาพป้องกันอาการประมาณ 64-72% และไวรัสอะดีโนของมนุษย์สายพันธุ์ 5 และ 26 โดยบริษัทกาลาเลยาของรัสเซีย มีประสิทธิภาพป้องกันอาการประมาณ 90% 3 ก็คือวัคซีนที่ทำจากโปรตีนส่วนหนึ่งของเชื้อ วัคซีนที่ผลิตโดยเทคโนโลยีนี้ทั่วโลกมีความคุ้นเคยมานาน เพราะใช้ในการผลิตวัคซีนหลายชนิด เช่นวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีเป็นต้น ผลิตโดยการสร้างโปรตีนของเชื้อไวรัสด้วยระบบ cell culture ยีสต์ บาคูโลไวรัสเป็นต้น แล้วนำมาผสมกับสารกระตุ้นภูมิ เมื่อฉีดเข้าสู่ร่างกายจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีต่อต้านโปรตีนสไปค์ของไวรัสโรคโควิด -19 วัคซีนที่ใช้ในปัจจุบันก็คือวัคซีนของแบรนด์ โนวาแว็กซ์ซึ่งผลิตจาก บาคูโลไวรัสและใช้แมสติกเอ็มเป็นตัวกระตุ้นภูมิ มีประสิทธิภาพป้องกันอาการประมาณ 60-90% ป้องกันการเสียชีวิตได้ 100% และมาถึงวัคซีนชนิดสุดท้ายชนิดที่ 4 ก็คือ วัคซีนชนิดเชื้อตาย วัคซีนกลุ่มนี้ใช้วิธีการผลิตแบบดั้งเดิมโบราณมาก และใช้งบประมาณในการผลิตสูงที่สุดอีกด้วย ผลิตโดยนำไวรัสโรคโควิด -19 มาเลี้ยงขยายจำนวนมาก และนำมาทำให้เชื้อตาย การฉีดวัคซีนจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อไวรัสทุกส่วน เหมือนได้รับเชื้อไวรัสโดยตรง แต่ไม่ทำให้เกิดโรค เพราะเชื้อตายแล้ว เทคโนโลยีนี้เป็นวิธีที่ใช้กับวัคซีนตับอักเสบ A โปลิโอชนิดฉีด จึงมีความคุ้นเคยในประสิทธิภาพและความปลอดภัยมานาน แต่เนื่องจากการเพาะเลี้ยงไวรัสต้องใช้ความระมัดระวังมาก ทำให้ผลิตได้ช้าและมีราคาแพง ดูว่าแพงกันยังไงบ้าง มาดูราคา ต่อโดสของวัคซีนโควิด -19 แต่ละยี่ห้อกัน เริ่มที่โมเดอร์นาราคาต่อโดสอยู่ที่ 780 ถึง 1,115 บาท เราต้องฉีด 2 โดส ซิโนแวคราคาต่อโดสอยู่ที่ 928 บาท และต้องฉีด 2 โดส ไฟเซอร์ราคาต่อโดสอยู่ที่ 608 บาทต่อโดส และต้องฉีด 2 โดส โนวาแวคราคาต่อโดสอยู่ที่ 500 บาท และต้องฉีดที่ 2 โดส มาถึงจอห์นสันแอนด์จอห์นสันราคาต่อโดสอยู่ที่ 312 บาท ต้องฉีด 1 โดส สปุตนิกวีของรัสเซียราคาต่อโดสอยู่ที่ 312 บาท และต้องฉีด 2 โดส แอสตราเซเนการาคาต่อโดสอยู่ที่ 67 ถึง 163 บาท ต้องฉีดที่ 2 โดส และบารามไบโอเทคราคาอยู่ที่ต่อโดสอยู่ที่ 62 บาท และจะต้องฉีดที่ 2 โดส วัคซีนที่ใช้ในปัจจุบันได้แก่วัคซีนของบริษัทซิโนแวคซึ่งมีประสิทธิภาพในการป้องกันอาการประมาณ 50-70% ป้องกันการเสียชีวิตได้ 100% ทีนี้ก็มาพูดถึงการผลิตวัคซีนในประเทศไทย ในประเทศไทยนั้นมีการนำวัคซีนแอสตราเซเนกามาผลิตในประเทศไทยโดยบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์แต่ไม่ได้เกิดจากการคิดค้นเองโดยคนไทยเพียงนำเทคโนโลยีของแอสตราเซเนกาและนำเข้าวัตถุดิบมาทำการผลิตในประเทศไทยเท่านั้น แต่เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้รับทราบข่าวดีว่าประเทศไทยกำลังจะผลิตวัคซีนได้โดยใช้เทคโนโลยีของตัวเองชื่อว่าวัคซีน ChulaCov19 เป็นวัคซีนชนิดสารพันธุกรรม mRNA คือชนิดที่มีเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยที่สุดโดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์และศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์ของจุฬาได้เริ่มทดสอบการฉีดวัคซีนให้กับอาสาสมัครผู้ผ่านการคัดกรองที่มีสุขภาพดีระยะที่ 1 และต่อเนื่องในระยะที่ 2 เพื่อดูการตอบสนองของภูมิคุ้มกันต่อวัคซีน ChulaCov19 ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพยาบาลทีมนักวิจัยตั้งแต่วันจันทร์ที่ 14 มิถุนายน 2564 ณ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติ รักษ์รุ่งธรรมผู้อำนวยการบริหารโครงการพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาและโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยกล่าวว่าการพัฒนาวัคซีน ChulaCov19 นั้นได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเอกชนและภาคประชาชนอาทิสถาบันวัคซีนแห่งชาติสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ทุนศตวรรษที่ 2 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเงินบริจาคจากสมาคมศิษย์เก่าแพทย์จุฬากองทุนบริจาควิจัยวัคซีนสภากาชาดไทย วัคซีน ChulaCov19 เป็นการคิดค้นออกแบบและพัฒนาโดยคนไทยจากความร่วมมือสนับสนุนโดยแพทย์นักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นเทคโนโลยีนี้ของโลกก็คือ Professor Drew Weissman จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย วัคซีน ChulaCov19 ผลิตโดยสร้างชิ้นส่วนขนาดจิ๋วจากสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสโคโรนาโดยไม่มีการใช้ตัวเชื้อแต่อย่างใด ซึ่งเมื่อร่างกายได้รับชิ้นส่วนของสารพันธุกรรมขนาดจิ๋วนี้เข้าไป จะทำการสร้างเป็นโปรตีนที่เป็นส่วนปุ่มหนามของไวรัสขึ้น และกระตุ้นให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันไว้เตรียมต่อสู้กับไวรัสเมื่อไปสัมผัสเชื้อ เมื่อวัคซีนชนิด mRNA เนี่ยทำหน้าที่ให้ร่างกายสร้างโปรตีนเรียบร้อยแล้ว ภายในไม่กี่วัน mRNA นี้จะถูกย่อยสลายไปโดยไม่มีการสะสมในร่างกายแต่อย่างใด การทดสอบวัคซีนแบ่งออกเป็น 2 ระยะก็คือการทดสอบในระยะที่ 1 แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มอายุจำนวน 72 คน กลุ่มแรกเป็นอาสาสมัครผู้ที่มีอายุ 18-55 ปี ทดสอบจำนวน 36 คน กลุ่มที่ 2 เป็นอาสาสมัครผู้ที่มีอายุ 65-75 ปี ทดสอบจำนวน 36 คน การทดสอบในระยะที่ 2 จำนวน 150 ถึง 300 คน คาดว่าจะเริ่มต้นฉีดได้ประมาณเดือนสิงหาคม 2564 เป็นต้นไป ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าวัคซีน ChulaCov19 ของไทยนั้น เราจะสามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับคนไทยต่อไป ถ้าเป็นอย่างที่หวังจริง ไทยเราก็จะได้ไม่ต้องเปลืองงบประมาณในการจัดซื้อวัคซีนจากต่างประเทศอีกต่อไป ขอบคุณข้อมูลจาก www.sinpaed.co.th และที่มาจากบางลำพูใน Blockdit